นั่นมันอย่าง
โย โย
ลายเปิ้นขึ้น
เขาก็แบงเอาไปน้องไปเมื่อไหร่ก่อน
อยู่ที่น้ำบอลนี่แหละ
ตายเหรอ
อยู่ที่หมดอ่ะ บ้านโง่ๆ สตูดิโอว่างๆ โง่ๆ ใกล้ๆ กับที่นอน สตูดิโอโง่ๆ ที่ไม่มีที่อะไรเลย
ไปกินข้าวนะ
ก็สวนของ
เดี๋ยวมัน
อันนี้ก็เป็น
กินข้าวนะ
ส่วนห้องโง่ๆ ของเรา นี่ก็คือห้องส้วมโง่ๆ ของเรา
อย่ามา ร้านกินอ่ะ เฮ้ย ร้านจะกินข้าวอ่ะ
เดินต่อไปเรื่อยๆ
อ้าว ข้าวเนี่ย
ก่อน ห้องครัวโง่ๆ อีกอันหนึ่ง นี่ก็คือห้องรับแขกโง่ๆ อันหนึ่ง นี่คือนอกบ้านเหี้ยๆ ของพวกเราเอง จากสตูดิโอในห้องนู่น ออกมาด้านนอกนี่ถึงกับอากาศแจ่มใสเย็นสบายเลย หนาวแล้วเนี่ย เตรียมตัวไปทำงาน สตูดิโอโง่ๆ ของเรา ก็วันนี้มาแนะนำบ้านของตัวเอง แล้วก็สตูดิโอโง่ๆ ของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวทำงานอยู่ ก็นี่คือที่วางรองเท้าแบบเหี้ยๆ ที่ไม่สวยงามเลย บ้านอยู่กันแบบนี้ <laughs> อยู่กันแบบนี้แหละ นี่ก็มีจักรยานสองคัน นี่ก็รถยนต์ นั่นก็นอกบ้าน นี่ก็ท้องฟ้า นี่ก็สายไฟที่จะเอาเน็ตมาใส่กูเอง แล้วเราก็จะได้เน็ตฟรีกัน นั่นก็คือที่ไหนก็ไม่รู้ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ มาแนะนำบ้านให้ตัวเองได้รับรู้ และให้ทุกคนได้รับรู้นะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย